สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำสอนของหลวงพ่ออินทวายสันตุสัตโกกันนะคะ เป็นธรรมเทศนาที่ท่านแสดงไว้ตอนไปอินโดนีเซีย เอ่อ เมื่อต้นเดือนมิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับ เป็นข้อมูลจากที่ท่านเทศน์ที่วัดสังฆเมตตาอารามะเมืองโบกอ
ใช่ค่ะ หลักๆก็จะเน้นเรื่องทาน ศีล สมาธิ แล้วก็เรื่องการสนับสนุนวัดชุมชนทั้งที่โน่นแล้วก็ที่ไทยด้วย เอาล่ะค่ะ มาลองดูประเด็นสำคัญสำคัญกันเลยนะคะ
ครับผม คือบรรยากาศตอนนั้นนี่สะท้อนศรัทธามากๆเลยนะครับ มีทั้งตอนท่านไปแสดงธรรมที่จาการ์ตา คนก็มาฟังกันเยอะมากล้นหลามเลย
อือหือ
แล้วก็มีกิจกรรมที่วัดสังฆเมตตาด้วย ทั้งตักบาตรคนมาตั้ง สามร้อย กว่าคนนะครับ
โอ้โห เยอะนะคะ
ครับ แล้วก็มีการทำบุญใหญ่บริจาคที่ดิน บริจาคปัจจัยสร้างวัดเอ่อรวมๆกันหลายล้านบาทเลย
แสดงถึงพลังศรัทธาที่นั่นจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องน่าอนุโมทนามาก
แล้วมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเรื่องปัจจัยที่ท่านได้รับบริจาคที่อินโดใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ เรื่องนั้นท่านประกาศชัดเจนเลยว่า ปัจจัยทั้งหมดที่ได้ที่อินโดเนี่ย ท่านจะมอบให้คณะกรรมการวัดสังฆเมตตาที่โน่นหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ ไม่นำกลับไทยเลย
ครับผม เพื่อให้เขาเอาไปใช้พัฒนาวัดต่อไป เป็นการสนับสนุนศาสนาในต่างแดนจริง
ท่านตั้งใจมาก ๆ เลยนะคะ
ๆ ครับ และท่านก็เปรยๆด้วยว่าอายุท่าน แปดสิบเอ็ด แล้ว อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ไปเยือน
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์เข้าพบกันช่วงนั้น
ค่ะ จากกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ หัวใจสำคัญก็คือหลักธรรมที่ท่านสอนนะคะ เริ่มที่ทานก่อนเลย การให้เนี่ยท่านแนะนำลำดับความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องทานนี้ท่านเน้นเลยว่าให้เริ่มจากใกล้ตัวก่อน ดูแลพ่อแม่ บุพการีก่อนเป็นอันดับแรก
ค่ะ
จากนั้นก็ค่อยเป็นวงศาคณาญาติพี่น้องเราที่อาจจะลำบาก
อืม
แล้วค่อยขยายไปสู่ส่วนรวม สาธารณประโยชน์อย่างโรงพยาบาลโรงเรียนแบบนี้ครับ
เป็นลำดับขั้นไปนะคะ แล้วอานิสงส์ของการให้ล่ะคะ ท่านว่ายังไงบ้าง
ชัดเจนเลยครับ ท่านบอกว่าผลบุญจากการให้ทานเนี่ยจะทำให้เราเกิดภพชาติหน้าไม่อดอยากไม่ลำบาก
ค่ะ
ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่เคยให้เลย ก็อาจจะไปเกิดในที่ที่มันแร้นแค้นกันดารท่านยกตัวอย่างบางที่ในแอฟริกาเลยนะครับ
โห ชัดเจนเลย
ครับ แล้วท่านก็ยกตัวอย่างการทำทานของท่านเองในไทยด้วยที่ท่านช่วยโรงพยาบาล โรงเรียน มูลนิธิต่างๆ มาตลอด ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ท่านได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องให้ตามกำลังนะคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ท่านย้ำเลยว่าให้ตามกำลังทรัพย์ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
ค่ะ ทีนี้ให้ทานแล้วท่านบอกว่ายังไม่พอ ต้องมีศีลด้วย ตรงนี้น่าสนใจค่ะ ทำไมต้องมีศีลควบคู่ไปด้วยคะ
ครับ คือแม้ว่าเราจะมีทรัพย์สินเงินทองจากผลบุญทานเก่าๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีศีลคุ้มครองเนี่ย ทรัพย์นั้นก็อาจจะอยู่ไม่นาน อาจจะถูกเบียดเบียนหรือนำภัยมาให้ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ศีลห้าที่เรารู้จักกันดี ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดกาม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุราของมึนเมา พวกนี้เหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเราในปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ให้เดือดร้อน ไม่ต้องติดคุกติดตาราง
ค่ะ แล้วก็เป็นหลักประกันในภพหน้าด้วย
ถูกต้องครับ ไม่ให้ตกนรก ตกอบายภูมิ เกิดมาก็จะมีคนรัก คนเมตตา ไม่ถูกเบียดเบียนง่าย
แล้วการรักษาศีลนี่เอ่อคนทั่วไปทำได้ง่ายๆไหมคะ ท่านแนะนำยังไงบ้าง
ๆ ท่านก็แนะนำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็รักษาทุกวันเลย ตั้งใจไว้
ค่ะ
แต่ถ้ายังทำไม่ได้ทุกวัน อย่างน้อยๆ ก็วันพระหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ยังดี
อืม ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย
ครับ แล้วที่สำคัญคือเราสมาทานศีลหรือตั้งใจรับศีลด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอพระเสมอไป
อ้าวเหรอคะ ทำยังไงคะ
ก็หน้าหิ้งพระที่บ้านเรานี่แหละครับ ตั้งใจกล่าวคำสมาทานด้วยตัวเอง ขอแค่เราตั้งใจจริงไม่หลอกตัวเองก็พอแล้วครับ
ดีจังเลยค่ะ สะดวกขึ้นเยอะเลย
ครับผม
มีทานมีศีลแล้วอีกอย่างที่ท่านเน้นคืออะไรคะ
คือสมาธิครับ การฝึกใจ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
สำคัญยังไงคะการฝึกใจเนี่ย
ก็คือการฝึกควบคุมความคิดเรานี่แหละครับ ไม่ให้มันฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปในทางไม่ดี เช่นความโกรธ ความคิดอาฆาตพยาบาทอะไรพวกนี้
อ๋อ ค่ะ
การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจเราสงบลง ไม่เศร้าหมองง่าย ซึ่งมันป้องกันปัญหาสุขภาพจิตได้ด้วยนะครับ หรือแม้แต่พวกอัลไซเมอร์สมองเสื่อม ท่านก็บอกว่าเกี่ยวด้วย
โห เกี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะความคิดเรามันส่งผลถึงสมองโดยตรง วิธีฝึกง่ายๆที่ท่านสอนก็คือ นั่งในที่สงบสงบกำหนดลมหายใจเข้า พุทออกโทไปเรื่อย
พุทโธนะคะ ง่ายๆเลย
ๆ ครับผม
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ทั้งทานศีลสมาธิเนี่ย มันนำไปสู่อะไรในทางปฏิบัติที่เราควรทำ
สรุปได้เป็นหลักง่ายๆเลยครับ คือคิดดี ทำดี พูดดี
คิดดีทำดีพูดดี
ครับ คิดดีก็คือใจเราสงบ ไม่คิดร้าย ไม่เบียดเบียนใคร ซึ่งก็มาจากการฝึกสมาธินั่นแหละ
ค่ะ
ทำดีก็คือการกระทำของเราไม่ไปทำผิดศีลสี่ข้อแรก ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ผิดกาม ไม่ดื่มสุรา
อืม
ส่วนพูดดีก็คือการรักษาศีลข้อสี่ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยก หรือพูดเพ้อเจ้อไม่มีประโยชน์
ครบเลยนะคะ ทั้งกายวาจาใจ
ใช่ครับ ท่านบอกว่าใครปฏิบัติได้ตามนี้ก็จะพบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิต
เป็นหลักปฏิบัติพื้นฐานที่สำคัญจริง ๆ นะคะ ทั้งการให้ การดูแลความประพฤติ การฝึกใจ แล้วก็ยังรวมถึงการช่วยเหลือสังคม ชุมชนรอบข้างด้วย
ถูกต้องเลยครับ ครบถ้วนเลย แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากที่ท่านฝากไว้ให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ อะไรเหรอคะ
ท่านเปรยๆว่าชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องตายจากไป คำถามคือ เราจะฝากอะไรไว้ในแผ่นดินนี้ล่ะ
อืม
จะฝากคุณงามความดีไว้ หรือจะฝากสิ่งไม่ดีไว้เบื้องหลัง
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
เป็นคำถามให้เรากลับมามองตัวเอง การกระทำของเรา แล้วก็เป้าหมายในชีวิตได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ